ในเรื่องของความร่วมมือระหว่างศูนย์ KDI นะครับหรือว่าศูนย์วิเคราะห์ข้อมูลดิจิทัลอัจฉริยะพระจอมเกล้าลาดกระบังคณะวิทยาศาสตร์กับบริษัท IAM Consulting นะครับเริ่มมาจากการมีการเซ็น MOU เมื่อเดือนมีนาคมปี 2564 วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะต้องการเอาดิจิทัลเข้ามาช่วยให้ชีวิตการเรียนการสอนของทั้งอาจารย์และก็นักศึกษานะครับมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น และก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อย่างแรกคือเรื่องของ Digital ID นักศึกษาแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชัน เวลาที่นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมอะไรหรือว่าไปได้รางวัล ก็สามารถที่จะเก็บเป็นคะแนนเอาไปแลกเป็นของรางวัลกับทางคณะวิทยาศาสตร์ได้ เรื่องที่2นะครับก็เป็นเรื่องของ Digital Certification มีการออกใบประกาศนียบัตรแบบดิจิทัลให้กับนักศึกษา จะมีรหัสกำกับเป็นรหัสมาตรฐานของ ETDA ที่เราสามารถที่จะไป search อินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลาจะไม่สูญหายไปไหน หลังจากที่มีความร่วมมือก็มีการพัฒนาเป็นเครือข่ายความร่วมมือที่เรียกว่า X-Chain ก็เป็นเครือข่ายของมหาวิทยาลัยต่างๆ ประมาณ 8 หรือ 9 มหาวิทยาลัยนะครับ รวมถึงบริษัทเอกชนต่างๆ เข้ามาทำความร่วมมือกันในการที่จะช่วยกันรับรองข้อมูลให้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น หลังจากที่มีความร่วมมือเป็นเครือข่าย ก็มีการต่อยอดเซ็น MOU ไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับกับ Aniverse เป็นความพยายามที่จะสร้างสังคมการเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยผ่าน Metaverse หรือว่าผ่านโลกเสมือน เครือข่ายเนี่ยจาก 9 มหาลัยเนี่ยเพิ่มมาเป็น 17 มหาวิทยาลัย รวมถึงบริษัทชั้นนำต่างๆ การสร้าง Metaverse ก็คือใครที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ก็สามารถที่จะเข้าถึงการศึกษาได้ จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำหรือว่าช่วยเพิ่มโอกาสทางการศึกษา จากความร่วมมือต่างๆ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จะได้ประโยชน์ตรงที่นักศึกษาหรือบุคลากรเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้นในการที่จะค้นหา Certificate บริษัทภายนอกเนี่ยก็จะมีความเชื่อถือตัว Certificate มากยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตการเก็บคะแนนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของนักศึกษา แม้แต่อาจารย์เองก็จะสะดวกยิ่งขึ้น รวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาบล็อกเชนหรือ Metaverse ทางสจลเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงที่เราก็จะสามารถขึ้นไปจับจองพื้นที่บน Metaverse ได้ก่อน สามารถที่จะขึ้นไปสร้างหลักสูตรผ่าน Metaverse ได้ ก็จะทำให้สจลเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นไปอีกนำไปสู่การเป็น World Master of Innovation อย่างแท้จริงนะครับ